ห้ามเลียนแบบ ขออนุญาตนะ ดิ้น ดิ้น แทกแทกแทก บอกได้เลยว่าดิ้นแทก สวัสดีครับ วันนี้ Founder ของเรานะฮะ ตามกระแส in trend มากฮะ ช่วงนี้ฮะ ไม่มีใครไม่พูดถึง camping เนี่ยไม่ได้ฮะ และแน่นอนนะ คุณแปมฮะบอกว่าจะพาผมมากินอาหารญี่ปุ่นฮะ ปุ๊บ อยู่ดีก็มาเจอดินแดนแห่งนี้ฮะ ร้านเหมือนญี่ปุ่นมากๆฮะ แต่ที่แปลกใจฮะ เขาเป็น camping ฮะ เขาชื่อว่า sushicampo นะฮะ บรรยากาศที่แคมป์เหรอฮะตอนนี้แดดต้นไม้แล้วก็นี่ฮะเต็นท์เนี่ยทำให้ผมรู้สึกแบบโอ้โหมาเหมือน feeling เหมือน camping มากๆทำไมคุณต้องมาร้าน sushicampo เพราะว่าหนึ่งไม่ไกลกรุงเทพ สองบรรยากาศดีมากสามอาหารญี่ปุ่นที่แหวกแนวคุณไม่เคยได้กินอาหารญี่ปุ่นสไตล์การเป็น camping อย่างนี้แน่นอนผมบอกได้เลยว่าร้านนี้ร้านแรกในกรุงเทพและประเทศไทยคุณต้องมาฮะรีบมาเช็คอินสถานที่เขาสวยมากผมแนะนำนะ สี่ห้าโมงคุณมาเลยอากาศดีบรรยากาศสวยแล้วนี่ฮะหน้าตาอาหารวันนี้ฮะจัดมาแบบชุดใหญ่ฮะ ที่เขา represent เลยนะฮะขึ้นหน้าขึ้นตาฮะไม่ใช่สิวนะเป็นอาหารของเขาเนี่ยนะก็คือชุดแคมโปยากิโทริเซตนะฮะคือชุดนี้เลยฮะหน้าตาแบบอลังการมากเลยประเด็นสำคัญฮะอาหารที่นี่ฮะญี่ปุ่น แท้ๆนะฮะ มียากิโทริเซตตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าหน้าตามันน่ากินขนาดไหนแต่ที่แน่ๆฮะนี่ นี่เลยฮะชุดซาซิมิโอ้ปลาดิบฮะใครอยากกินปลาดิบบอกได้เลยว่ามาที่นี่ฮะไม่พลาดแต่ ผมเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นเป็นชีวิตจิตใจและสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่ฮะขี้ปลากระเบนฮะ จิ้มกับนี่ ง่ายๆเลยฮะ มายองเนสอร่อยแล้วที่สำคัญนะเขามีเตาให้คุณอุ่นร้อนนะ เดี๋ยวผมจัดการให้ดูเลย นี่มาคนเดียวนะก็เที่ยวแคมป์ได้นะจะบอกให้วันนี้ Founder ของเราเนี่ยวันนี้พามาเลย ยากิโทริเนี่ยแน่นอนนี่เขามีน้ำจิ้มให้คุณอยู่แล้ว คุณก็นี่ไงทำเข้าไปป้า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  ก็สุดแล้วแต่คุณ แต่ผมอะ เป็นมนุษย์น้ำจิ้ม คือถ้าใครรู้จักผมเนี่ยผมไปกินหมูกระทะน้ำจิ้มคักๆผมไปกินซุกี้น้ำจิ้มคักๆผมไปกินอะไรก็ เป็นมนุษย์น้ำจิ้มอะพูดจริงๆแล้วมาแบบเนี้ยไม่พลาดไม่ได้ไงต้องพกน้ำจิ้มของตัวเองมาและวันนี้ฮะผมพกมาฮะพกน้ำจิ้มมาเองฮะนี่ฮะ ลูกค้าเข้าครับ เขินเขิน อุ้ย บอกตรงๆเลยฮะลูกค้าเข้าฮะ
ยกมาเลย
ยกมายกมายกมาเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะ mix and match ให้ทุกคนดูว่ากินอาหารญี่ปุ่นกับน้ำจิ้มพันท้ายน้ำจิ้มสุกี้จะเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆอ่ะคุณเห็นไหม ขวดเขาเนี่ยเป็นขวดที่พกพาสะดวกมากเป็นขวดที่แบบพกง่ายอ่ะพกได้เลยอ่ะคุณจะเอาพกไปไหนคุณก็ไปเดินป่าขึ้นแคมป์คุณไปได้เลยเหมาะกับสาย camping มาก เอาละ นี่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 น้ำจิ้มมาละก่อนอื่นผม test ด้วยปลากระเบนก่อน ปลากระเบนจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ลองดู เฮ้ย แปม
อร่อยไหมคะ
ได้
ได้ใช่ไหม
เฮ้ยได้ว่ะนี่ ปลากระเบนกับน้ำจิ้มพันท้าย เฮ้ย อร่อยมาก อย่าไปเลียนแบบนะ เดี๋ยวจิตใจยากิโทริของเขา ผม test ก่อนนะลองน้ำจิ้มผมก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเถอะ เฮ้ยเขาเขียนว่า น้ำจิ้มสุกี้ทำไมมันกินกับไอ้ยากิโทริแล้วอร่อยวะผมอ่ะ เป็นคนเต็มตัว ทีมงานบอกว่า จะพามาแคมป์ไงไอ้ขวดพกพาเนี่ยมันง่ายนะคุณ สะดวกคุณใช้คุณก็หมุนปิดเทแล้วคุณก็แบบจำนวนมันไม่เยอะไม่หนักมากใส่เนี่ยผมใส่นี่มา เนี่ยนี่ยามผมยามผม เนี่ย นี่ผมใส่มาอย่างเงี้ยนี่นี่นี่มาเลยมาเลยใส่มาได้เลย โอ้ คุณดูดิ โคตรอลังการน่ะผมอะ งงมากเลย พี่เขาถามว่ากินปลาดิบไหมคะ กินแซลมอนไหมคะบอกกินฮะเขาจัดมาชุดนี้แล้วมันจะกินหมดไหมเนี่ย ผมชอบในความอลังการมากเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ย น้ำจิ้มพันท้าย เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะ ที่ผมกินปลาแซลมอน กับน้ำจิ้มพันท้าย เฮ้ย ห้ามเลียนแบบ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง ห้ามเลียนแบบ ห้ามทำตามผมเด็ดขาด เพราะถ้าคุณทำตามเนี่ย คุณพลาดแล้ว แม่งอร่อย แม่งอร่อยเกินฮิตอ่ะ เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะว่า น้ำจิ้มพันท้ายแม่งใส่อย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น ก่อนที่คุณจะกลับนะฮะที่เนี่ยเขามีทั้ง เครื่องดื่ม มีสาเกมีอาหารญี่ปุ่นและแน่นอนถ้าจะ full course ของการมาทานอาหารญี่ปุ่นที่แคมปิ้งแบบนี้นะฮะพลาดไม่ได้นะฮะคุณต้องสั่ง signature ของเขาอีกอย่างหนึ่งคือไอศครีมโมจิไอศครีม นี่เขา represent เขา present มากๆนะฮะว่าไอศครีมที่เนี่ยนอกจากอาหารดีแล้วไอศครีมก็ดีปิดท้ายก่อนกลับบ้านคุณมีความสุขแน่นอนฮะที่ sushicampo แห่งนี้นะครับแล้ววันนี้นะฮะ Founder ของเรานะฮะลาไปก่อนครับเพราะผมเนี่ยยังต้องไปจัดการอาหารบนโต๊ะอีกเยอะแยะมากมายฮะแล้ววันนี้นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ของรายการของเรานะฮะพันท้ายนรสิงห์นะครับอร่อยคำไหนคำนั้นครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ